ก็เนี่ยเลยเปิดแคนดิเดตเลย
โอ้โห
แต่นี้พอเปิดแคนดิเดตมานี่แค่ แย้มออกมาเท่านั้นแหละโอ้โหผู้คนแบบฮือฮาเฮ้ยดีเว้ยอะไรอย่างนี้นะก็คราวนี้ได้ใจเลย
คือ นักการตลาดเขามองว่ามันเป็นการตลาดทางการเมืองที่
เขาเรียก political marketing
โอ้โหผมเห็นท่านหนึ่งที่เป็นนักการตลาดก็หยิบประเด็น
อืม
ของทั้งคุณเอกนิติคุณสุวจีมาเขียนว่านี่มาเขียนถึงว่าเนี่ยโอ้โหมันเป็นการตลาดการเมืองแบบชั้นยอดเลย
อืมอืม
นะฮะ เจ้าตัวยังอยู่อเมริกาอยู่เลยนะเมื่อเช้าคุณอนุทินบอก
ก็เมื่อเช้าคุณอนุทินบอกว่ากรณีคุณสุปจีเนี่ยอันนี้พูดนำหน้าคือตั้งใจว่าจะชวนมา
ครับ คือ
แต่ยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวแต่เอกนิติเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพูดชัดเจน
ยังไม่ได้คุย
แล้ววันนี้ให้สัมภาษณ์อีกตอนสายๆแล้วมั้ง
ครับ
ก็ดูเหมือนคุณเอกนิติก็ยอมรับ
โอ้ย
ยิ้มแก้มปริ
ไม่ได้ยิ้มแก้มปริอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปดูในรายละเอียดตอนท้ายว่ามาไม่ได้มาเปล่ามาพร้อมกับชุดความคิดที่ครม.ได้มีมติแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่เป็นที่เปิดและเปิดออกมาเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่คนเขาก็ไม่ปฏิเสธเพียงแต่ว่าให้จังหวะเวลาเดี๋ยวค่อยไปว่าตรงนั้น
อืม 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 เพราะจากเหตุผลเนี่ยบ้านใหญ่ก็พร้อมสับ
ครับ
ปาร์ตี้ลิสต์แคนดิเดตนายกก็ครบแล้วแล้วก็มีหวังได้ปาร์ตี้ลิสต์เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
เพราะนั้นจะรออะไรล่ะ ยุบก็ยุบสิวะ
โอ้โห
นี่เมื่อวานเลยท้าทายเลย
มัน คือเป็นแหมมีคนสังเกตตั้งข้อสังเกตในเปโกอันนี้คือมันเป็นสัญญาณบวก2อันก็คือ1 เปิดตัวเนี่ย
อืม อืม
นะฮะเปิดไว้นานไม่ดี
อืม
คุณอภิสิทธิ์ก็จะเป็นอีกวิธีคิดหนึ่งคือเปิดแล้วมันต้องเดินหน้าต่อ
อืม
ถ้าเปิดแล้วทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเฉาหรือมันอาจจะถูกแดดเผาหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะ
อืม
มันมาพร้อมกับเรื่องของร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาที่บอกว่าเตรียมไว้แล้วเนี่ย
อืม อืม
เพราะนั้นนี่คือเป็นการส่งสัญญาณนะ double เลย
อืม
ว่านะฮะพร้อมที่จะยุบสภาทุกขณะและการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีของพรรคในวันอาทิตย์เนี่ย
อืม
มันเหมือนกับเป็นการรองรับทุกอย่าง
อืม
อันนี้แหละคือเป็นพรรคที่พร้อมและก็พร้อมที่สุดสำหรับการที่จะยุบสภาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังได้เลย
ครับอันนี้ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์ในแง่นี้ก่อนแคนดิเดต3พรรคเนี่ยยุบสภาเดี๋ยวเอาที่หลังไหม
ครับ ครับฮะ
ก็แคนดิเดต3พรรคใหญ่นะตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจะแต่ละพรรคจะมีผู้ใดที่เขาเสนอตัวกันมาตอนนี้นะเห็นลำไรตามที่เป็นข่าวอยู่ว่าจริงก็ยังไม่ถือเป็นทางการอ่ะ
ครับ ไม่เป็นทางการอันนี้ต้องให้เครดิตกองบก. SPACEBAR เขาไป
อืม
รวบรวมว่าเอาละฟันธงเลยแหละนะประชาชน3คนนี้นะฮะเพื่อไทย3คนนี้
อืม
และภูมิใจไทยก็ชัดเจนเจ้าตัวประกาศเองเมื่อวาน
อืม
และที่ฟอร์มไม่เป็น
ก็ ไล่เรียงมาจากพรรคประชาชนนี่ความจริงอันนี้ตั้งแต่ไก่โหแล้วนะก็มีคุณเท้งใช่ไหมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ครับ ครับ
คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็คุณวีรยุทธ์ใช่ไหม
เป็นรองหัวหน้าพรรคใช่ไหม
แล้วก็ทางฝั่งเพื่อไทยนี่ก็จะมีคุณ ณัฐพงษ์
อ่ะเอามาหนึ่งเลยแหละ
คุณากรวงศ์
โอ้
แล้วก็มี ยศนันท์ นะฮะแล้วก็คนสุดท้ายนี่ก็ไม่อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะคุณจุลพันธ์เนี่ยนะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ฮะก็แต่ว่าเอาละตอนนี้มีลำไรประมาณนี้แต่เมื่อวานเนี่ยภูมิใจไทยก็มาแรงแซงทางโค้งเลยจู่ๆก็ซึ่งแปลกนะจู่ๆก็แพลมออกมาเฉยๆซะงั้น
นะ ประมาณนี้ ครับ ตอน
นะ
เช้าแพลมตอนบ่ายประกาศเลย
ฮะ เออฮะก็
โอ้โห
confirm เลยก็คือว่าจะมีคุณเอกนิติแล้วก็คุณสุปจีเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งเป็น เรียกอะไร1 ใน 3แคนดิเดตนะฮะ
ครับ แหมมาถึงตอนนี้แล้วคงไม่ต้องมาตั้งข้อรังเกียจรังงอนเพราะคุณไม่ใช่นักธุรกิจ
ก็โดดมาครึ่งตัวนะ
นะคุณคือนักการเมืองเต็มตัวแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปรังเกียจนะฮะแต่ถ้าถึงมาเป็นบัญชีรายชื่อลำดับ1 ใน 10ก็ตามนะพอถึงเวลาคุณก็ลาออก
คือมองในมุมคุณเอกนิติเนี่ยแกไม่กลับไปแล้วล่ะ
นะ โอ้โห
ในแง่รับราชการเนี่ยเพราะมันไม่ใช่แล้ว
ฮะ มองข้ามช็อตไปแล้ว
อันนี้ชัดเจนว่าแกมาเต็มตัวแน่
นะฮะ นะ
แต่คุณพี่แต้มเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าแกพร้อมจะเต็มตัวหรือไม่
จะกลับไปภาคเอกชนอีกไหม
เพราะว่าแกก็มีสัญญาอะไรกับทางดุสิตธานีเขาเหมือนกัน
อ๋อ
ว่าอันนี้สัญญาใจอะว่าเหมือนกับว่าหมดภารกิจนี้แล้วอาจจะกลับไปหรือเปล่าอะไรยังไง
ครับ
ซึ่ง แกก็อาจจะไม่อยากมาเต็มตัว
ครับ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวดูอีกทีว่ายังไง
แต่ตอนนี้ดูเหมือนเริ่มสนุกครับพี่โก้ครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่
สนุกกับงานอีกแบบหนึ่งซึ่งเคยอยู่กับภาคเอกชนภาคธุรกิจมาตลอดแต่พอมาอยู่ในภาคราชการ
อืม
นะฮะก็เลยดูเอ๊ะมันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
ผมเชื่อเถอะพี่โก้นะมีนักข่าวรุ่นพี่เราคนหนึ่งถ้าคุณตัดสินใจไม่ขาดคุณอย่าไป
อืม
นั่นก็คือไปเป็นสนช.ไปเป็นสวเป็นอะไร นะผมเคยพูดไว้หลายครั้งกาแฟสภาเนี่ยนะฮะกินแล้วติดใจพี่โก้ นะฮะ ดูดิหลายคนเนี่ยพอไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับหลงเสน่ห์
อืม
มันถอนตัวไม่ได้เช่นเดียวกันคุณสุภจีผมเชื่อเถอะเข้ามาสู่การเมืองแล้วเนี่ยเมื่อได้สัมผัสแล้วเนี่ยทีเนี้ยนะถอนตัวไม่ขึ้นแล้วครับ
อืม
นะยิ่งกระแสกำลังขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้
แล้วมันงานมัน
นะ
โดยนิสัยโดยจะเรียกนิสัยก็ได้
ครับ
คือผมเข้าใจว่าคุณพี่แต้มเนี่ยแกเป็นคนชอบอะไรที่มันท้าทาย
โอ้นี่ท้าทายเลย
นะ
มาถูกทางเลยถ้าชอบแนวนี้
เพราะว่าถ้าดูเส้นทางการทำงานจาก IBM ไปอยู่แบงก์มั้งแล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็มาโรงแรมมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแกไม่ได้อยู่ในสายอาชีพเดิมตลอดอยู่
ครับ
IBM มาอยู่ไทยคม
โอ้
ใช่ไหมจาก IBM มานั่งไทยคม
แล้วก็มาแบบโรงแรม
แล้วก็มาดุสิตธานีใช่ไหม มันก็คนละสายเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะแสดงว่าแกก็ชอบอะไรที่มัน challenge นะ
เอาเป็นว่านาทีนี้นะภูมิใจไทยซึ่งมีเรตติ้งที่พี่โก้ว่าเฉลี่ยที่12นะครับก็จะสามารถนะ ดึงคะแนนขึ้นมาจนกระทั่งนะมาสัก20นั่นคือบัญชีรายชื่อได้หรือไม่ได้ถ้าหวังจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งซึ่งนาทีนี้เขาถูกวางตัวว่าอันดับหนึ่งแข่งกับพรรคส้มอยู่แล้ว
อืม
พรรคส้มยังไงก็ ถือว่านะฮะเขายืนหนึ่ง
อืม
ส่วนจะทำได้ในระดับเดิมหรือไม่เนี่ยยังเป็นปัญหาตรงไหนครับพรรคส้มเขาปรับ ระบบคิดใหม่จากเดิมเนี่ยขายเฉพาะกระแสขี่กระแสอย่างเดียวแต่ตอนหลังเห็นไหมนะโมเดลใหม่ของพรรคส้ม
แต่อันนั้นเขาก็ ถ้าคิดก็คิดมุมกลับกันไงก็คือพรรคส้มก็มองว่าเฮ้ยเราขี่กระแสอย่างเดียวไม่ได้เว้ยเราต้องมีบ้านใหญ่บ้าง
ต้องพิงบ้านใหญ่ด้วย
ไอ้พรรคเดิมเนี่ยพรรคภูธรภูมิใจไทยเนี่ยเพราะนั้นก็คือบ้านใหญ่อย่างเดียวไม่ได้เว้ยต้องเอากระแสด้วย
ไม่ได้ต้องเอากระแส
ก็ยุบสภาก็มันก็ชัดเจนแล้วยังไงก็ก่อน31มกราแบเบอร์ได้เลย
ตก คือ ก็เอาเป็น
เพราะ เราก็เห็นไทม์ไลน์อยู่ชัดๆแล้วว่าตอนนี้ชัดเจนว่าเขาจะเร่งไอ้กระบวนการไอ้
ครับ ครับ
กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยให้จบ
ครับ
ภายในวันสองวันนี้แล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เปิดวิสามัญ
ครับ
วาระ2ทิ้งไว้15วันตามปฏิทินก็คือไปจบเข้าวาระ3 25ธันวา
ครับ
หรือไม่เกิน29ธันวาถ้าช้าไม่มีเปิดสภาวิสามัญนะ
ก็ยัง
เพราะนั้นต้นมกราก็เสนอให้ครม.ไปคุยกับกกต.
ครับ
ตั้งแต่15ไปเนี่ยยุบได้ทุกวัน
หลัง15ไปและนายกก็ให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ว่าอุ้ยไม่ต้องส่งสัญญาณเคยพูดตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องยุบสภาเป็นพระราชอำนาจและคนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมคือนายกรัฐมนตรีดังนั้น ที่จะนำเรื่องขึ้นทูลเกล้าคือนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวไม่ต้องไปหารืออะไรกับใคร
อืม อืม
นะก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นอำนาจของท่านซึ่งก็ไทม์ไลน์ก็อย่างที่พี่โก้ว่านั่นแหละ
อืม
ทีนี้วันนี้เมื่อวานเราส่งท้าย
แต่ในเนี้ยมันที่น่าสนใจมันก็คือว่าจะยุบเองหรือว่า
ครับ
จะยุบเพราะว่า
จะถูกบีบให้ยุบ
บีบให้ยุบ ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาจะยื่นจริงๆเนี่ยผมว่ายังไงเขาก็ต้องยื่นหลังคือก็ต้องรอให้ไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันผ่านก่อนเพราะไม่งั้นนี่พรรคประชาชนเขาก็ไม่เอาด้วย
ครับ เขาเสียของเลย
ถ้าพรรคประชาชนไม่เอาด้วยก็อภิปรายไปยังไงก็ไม่ถึงครึ่ง
ก็ไม่ถึงครึ่ง
อืม
และแถมยังจะถูกตำหนิอีกต่างหากทำให้มาเสียบรรยากาศ
อืม
นะครับก็เรื่องของพรรคประชาชนผมดูทรงจากการให้สัมภาษณ์ของคุณณัฐวุฒิบัวประทุมซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ดูเหมือนวางไทม์ไลน์เอาไว้เสร็จสัตว์26 พฤศจิกายนเนี่ยทุกอย่างจบเรียบร้อย
อืม
จากนั้นทำรายงานแล้วก็เบื้องต้นประสานกันภายใน 8-11 ธันวาคมนี้เปิดวิสามัญเขามองข้ามช็อตตรงนี้ไปแล้วคือเป้าเขาอยู่ตรงนั้น
ฮะ ฮะ